สำหรับงาน Furniture Festival นะคะ ภายใต้คอนเซปต์อลังการงานแสดงเฟอร์นิเจอร์หรูลดบรรลือโลกนะคะ ภายในงานก็จะมีการลดราคาครั้งใหญ่แห่งปี The Best Selling Festival เทศกาลงานแสดงเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านลดส่งท้ายปีนะคะ โปรโมชั่นส่วนลดราคาพิเศษตั้งแต่ 30-80% ที่จะทำให้คุณที่สามารถอยากจะตกแต่งบ้าน หรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนปรับปรุง renovate บ้านใหม่ก็ไปเดินดูกันได้ แล้วจะมีของสมนาคุณด้วย จะได้รับกระเป๋า Festival Bag เมื่อซื้อของครบ 3,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็นกรุงศรี ซิตี้แบงก์กสิกรไทย UOB ก็จะได้รับของที่ระลึกจากธนาคารด้วย ภายในงานค่ะ นอกจากจะมีเฟอร์นิเจอร์ลดบรรลือโลกแล้วยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องเสียงมาลดราคา เป็นแบรนด์ดังๆ ทั้งนั้นนะคะ ที่อยู่ในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็น Sony Samsung Hitachi Panasonic LG Sharp Siemens แล้วก็จะรับของที่ระลึกของแถมเป็นจำนวนมากด้วย ไปร่วมงานกันได้ค่ะ จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีอาคาร 1-8 นะคะ 6-14 ตุลาคมนี้ค่ะ